บทที่เจ็ดสิบสี่ถึงคราชดใช้กรรม ลูกเทียนหงีหน้าเผือดขาวดาบใหญ่เกล็ดปลาก็ยกขึ้นเสมออกไม่ว่าผู้ใดก็ดูไม่ออกว่าผู้ใดแพ้ผู้ใดชนะไม่ว่าผู้ใดก็ค้นหาอาการบาดเจ็บบนร่างทั้งสองไม่พบ ทันใดวางเอวลูกเทียนหงีปรากฏโลหิตลำหนึ่งฉีดพุ่งออกฉีดกระจายดุจน้ำพุฉีดกระเซ็นไปไกลโขกผู้คนรอบบริเวณส่งเสียงอุทานด้วยความตระหนกดาบใหญ่เกล็ดปลาของลกเทียนหงีพลันร่วงหล่นลงสู่พื้นดังตึงใหญ่ สายร่างโงนเงนคนล้มฟุบลงกับพื้นรอบบริเวณพลันบังเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นคนชุดขาวหลายคนโถมถึงข้างกายลกเทียนงีก้มกายตรวจดูเล็กน้อยพลันลอยตัวพุ่งปราดจากไปต้นไม้โค่นล้มฝูงวานอนแตกกระจายคนชุดขาวทั้งหลายต่างพากันหลบหนีคนชุดขาวที่หลงเหลือชาวยุทธจักรที่มาเป็นแขกล้วนแตกเหงื่อหลบหนีไปคนละทิศละทางนี่คือสหายที่ลกเทียนงีคบหามันพอล้มตายลงกระทั่งคนเก็บศพให้กับมันก็ไม่มี ลีเล็กโงสอดดาบคืนฝักช้าๆพลันยืดกายถมปราดไปยังหอน้อยด้านหลังสุดจากปากคำสตรีสาวนี่เป็นสถานที่ซึ่งควบคุมตัวทารกของนางยามนี้บนหอน้อยไม่มีความเคลื่อนไหวใดลีเล่งห่วงทะยานขึ้นหอน้อยกวาตาสำรวจมองเบื้องบนมีแสงไฟแต่ไม่มีคนหงสาดำที่ล่วงหน้ามาช่วยคนไปที่ใดแล้วลีเล่งห่วงหันกายไปยังห้องหอทิศตะวันออกนี่เป็นที่อยู่ของโลกเทียนงีและเป็นสถานที่ควบคุมตัวสตรีสาวนั้นภายในหอห้องตะวันออกทุกประการเป็นระเบียบเรียบร้อยโคมไฟจุดสว่างไสวแต่ไม่พบเห็นเงาร่างผู้คน หรือหงสาดำช่วยคนออกไปล่วงหน้าไปก่อนแล้วหรือ ลีเล่งห่วงขณะขมวดคิ้วครุ่นคิดพลันได้ยินเสียงตวาดแว่วมาแต่ไกลเป็นเสียงของสตรีมีนำซ้ำเป็นหงสาดำลีเล่งห่วงใจสั่นสะท้านโถมออกจากหอห้องในบัดดลมันฟังออกว่าเสียงตวาดเมื่อครู่แววจากทิศทางด้านหลังดังนั้นพอออกจากหอห้องก็โถมไปยังหลังเขา ลีเล่งห่วงโลดแล่นขึ้นหลังเขาวิการเวิ้งวังเวง ในเลยมีเงาร่างผู้คนมันขบคิดเล็กน้อยจึงโผพุ่งขึ้นบนผนังผาสูงชันแห่งหนึ่งเพ่งสายตามองรอบข้างเห็นลึกไปในภูเขาร่วมรอยวายืนไว้ด้วยเงาร่างลายสายลีเล่งห่วงสูดลมหายใจเล็กๆลอยตัวโลดละเลียวไปพอเร่งรุดเข้าไปในรัศมียี่สิบวาลีเล่งห่วงเห็นแล้วนั่นเป็นหงสาดำด้านตรงข้ามหงสาดำยืนไว้ด้วยคนสองคนหนึ่งเป็นสตรีสาวนั้นยังมีอีกคนหนึ่งเป็นชายฉกรรจ์ชุดดำในวงแขนชายฉกรรจ์ชุดดำโอบทารกชายอายุประมาณสองขวบผู้หนึ่งชายฉกรรจ์ชุดดำหน้าบิดเบี้ยวเสยยิ้มอย่างชั่วร้ายสตรีสาวสีหน้ารันทดเปี่ยมแววท้อแท้สิ้นหวังลีเล่งห่วงพิ้วปราดไปกล่าวว่าเต็กโกเนียเป็นเรื่องราวใดหงสาดำเลี้ยวหน้ามากล่าวว่าท่านมาได้ประเสริฐคนตำช้าผู้นี้ชิงล่วงหน้าไปฆ่ากลุ่มทารกบีบบังคับตัวซ้อติดตามมันไปสตรีสาวรีบกล่าวว่าสองท่านจะได้บีบบังคับมันจะอย่างไรเรามีสภาพเช่นนี้แล้วติดตามอยู่ร่วมกับผู้ใดล้วนเป็นเช่นเดียวกันชายฉกรรจ์ชุดดำสยายยิ้มกล่าวว่าได้ยินหรือไม่จะได้แสหาเรื่องแล้วเชิญเถอะลีเล่งหวงกล่าวเสียงเย็นชาท่านเป็นใคร ท่านไม่ต้องยุ่งเกี่ยวและไม่จำเป็นต้องถามลีเล่งหวงกล่าวว่าท่านหากเป็นคนของตระกูลลกข้าพเจ้าขอบอกต่อท่านตอนนี้ตระกูลลกล่มสลายแล้ว เราทราบเราคำนวณได้แต่แรกแล้วไม่เช่นนั้นก็ไม่ชิงล่วงหน้าจากมา เราคำนวณแน่ว่าเท่าแซ่ลกต้องจบสิ้นแน่นอนหากทิ้งหญิงงามเลยชมเช่นนี้ไว้โดยปราศจากผู้คนต้องการยายไม่ใช่นาเสียดายไปดังนั้นเราคิดรับนางไว้ลีเล่งหวงกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าท่านเป็นคนของตระกูลลกแล้วใช่แล้วจะเป็นไรไม่ว่าอย่างไรตัวซ้อท่านนี้เป็นนายหญิงของท่านการกระทำของท่านชายฉกรรจ์ชุดดำตัดบทว่าไม่ต้องกล่าวแล้วเราล้วนทราบทั้งสิ้นการกระทำของเรานี้สมควรตายไม่ว่าเชือดร้อยดาบและพันดาบจะอย่างไรเราต้องการสตรีนางนี้แน่แล้ว สตรีสาวหลั่งน้ำตากล่าวว่าสองท่านรีบไปเถอะอย่าได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วผู้ใดเรียกเราชะตาอาภัพลีเลี่ยงห่วงเลิกคิ้วสูงชันกล่าวเสียงเย็นชาเรื่องนี้ข้าพเจ้ายุ่งเกี่ยวแน่แล้วมีนำซ้ำเรื่องแค่นี้ข้าพเจ้ามิอาจไม่ยุ่งเกี่ยวชายฉกรรจ์ชุดดำโฮโร่เฮฮากล่าวว่าประเสริฐเราดูว่าท่านสามารถแสดงความแข็งกร้าวถึงเวลาใดยกมือวาง ลงบนลำคอทารกกล่าวว่าเราจะนับหนึ่งถึงสิบพวกท่านหากไม่ไปอย่าได้โทษว่าเราลงมือด้วยอำมหิตสตรีสาวรีบคว้าแขนมันกล่าวว่าท่านไม่อาจชายฉกรรจ์ชุดดำสลัดมือวูบเวียงร่างสตรีสาวไปด้านข้างกล่าวว่าไปยังด้านข้าง หากไม่ต้องการให้เราทำร้ายทารกของท่านก็เรียกพวกมันไป สตรีสาวพลิกกายคุกเข่าลงกับพื้นหลั่งน้ำตาเนืองนองหน้ากล่าวกับลี้เลี่ยงห่วงและหงสาดำว่ากุศลเจตนาของสองท่านเราขอรับด้วยใจ สามีเราตายในเงื้อมมือลกเพียงงี้เพียงทิ้งทารกนี้ไว้เพราะเพื่อมันไม่ว่าความลำเค็ญปานใด เราล้วนยินยอมรับสองท่านยังคงไปเถอะลี้เลี่ยงห่วงเองก็มีทารกต่อให้ไม่มีทารกก็เข้าใจความรู้สึกของผู้เป็นมารดาได้ไม่อาจหักใจไม่รับปากจริงๆแต่ลี้เลี่ยงห่วงก็ทราบไม่อาจรับปากได้แม่ลูกคู่นี้หากติดตามชายฉกรรจ์ชุดดำผู้นี้ไปต้องไม่มีผลบั้นปลายที่ดีมีหนำซ้ำมันไม่อาจเบิ่งตาดูผู้เป็นมารดาต้องเสียสละเช่นนี้ต่อไปหงสาดำมองดูเล่เล่งหวงอย่างร้อนรุ่มไม่ทราบควรทำอย่างไรดีชายฉกรรจ์ชุดดำเริ่มนับว่าหนึ่งสอง ลี้เล่งหวงพลันกล่าวเสียงเย็นชาท่านต้องการตัวซ้อผู้นี้หรือ ควรทราบว่าตัวซ้อท่านนี้ที่กล้ำกลืนอัปยศล้วนสืบเนื่องจากทารกนี้ท่านหากทำร้ายทารกจะไม่ได้อะไรทั้งสิ้นมีหนำซ้ำมีแต่หนทางตายสายเดียวข้าพเจ้าสาบานว่าจะไม่ให้ท่านตายดีข้าพเจ้าจะแล่เนื้อท่านทีละดาบจวบจนท่านสิ้นใจตายยามร้อนรุ่มเดือดดาลมันบังเกิดเพลิงอำมหิตลุกฮือโหม ทีท่าจึงน่าหวาดหวั่นพลั่นพรึงสร้างความระย่นย่อแก่ชายฉกรรจ์ชุดดำไม่ได้นับต่อไป ลีเล่หวงกล่าวอีกว่าลูกผู้ชายอย่าต้องกลัวไร้ภรรยาขอเพียงท่านมีคุณสมบัติสามารถสพบสตรีที่เหมาะสมท่านวางทารกลงข้าพเจ้าจะปลดปล่อยท่านไปประกันไม่ทำร้ายท่านชายฉกรรจ์ชุดดำหัวเราะแล้วหัวเราะด้วยความอกสั่นขวัญแขวนกล่าวว่าผู้แซหลีท่านเข้าใจว่าเราเป็นทารกอบมือหรือท่านเมื่อรู้จักเราลี้เล่งห่วงสมควรทราบเราลี้เล่งห่วงไม่เคยเสียสัจจะต่อผู้คนมาก่อน ชายฉกรรจ์ชุดดำลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวไม่เราต้องการสตรีนางนี้เป็นเวลานานแล้วนั่นแล้วแต่ท่านท่านหากชุดคร่านางไปข้าพเจ้าจะติดตามท่านไปทุกแห่งหนท่านหากไม่ต้องการมีชีวิตก็ทำร้ายทารกผู้นี้ ท่านกล้าหรือหลีเลี่ยงห่วงกล่าวว่าท่านสมควรทราบนี่ไม่ใช่ทารกข้าพเจ้าท่านหากทำร้ายทารกผู้นี้ข้าพเจ้าอย่างมากเสียใจระยะเวลาหนึ่งแต่ท่านต้องจบสิ้นแล้วชายฉกรรจ์ชุดดำอึ้งไปบุบจึงถามย้ำว่าลีเลี่ยงห่วงท่านไม่ทำร้ายเราจริงๆหรือ ท่านสมควรเชื่อถือเราลี้เลี่ยงห่วงชายกันชุดดำชี้มือไปยังหงสาดำกล่าวว่าแต่นางนางไม่ทำร้ายท่านแน่นอนชายฉกรรจ์ชุดดำขบกรามกรอดพงกศีรษะกล่าวว่าตกลงยัดเยียดทารกไปในอ้อมอกสตรีสาวหันกายวิ่งตะบึงเข้าสู่สวนลึกของภูเขาลี้เลี่ยงห่วงระบายลมจากปากคำหนึ่งเหงื่อซึมจากร่างจนชุ่มโชกหงสาดำขยี้เท้ากล่าวอย่างขุ่นเคืองให้ความกรุณามันไปแล้วสตรีสาวโอบกอดทารกเปล่งเสียงร่ำไห้ออกมาพลันได้ยินเสียงแพร้องโหยหวนดังขึ้นชายฉกรรจ์ชุดดำวิ่งตะบึงไปยี่สิบกว่าวาพลันเสียหลักล้มลงบนพื้นคนทั้งสามช้อนตากวาดมองล้วนงงงันวุบหลีเล่งหวงกล่าวว่าเต็กโกเนียดูแลนางสองแม่ลูกให้ดีพลางลอยตัวพุ่งปราดไปชั่วพริบตาก็พลิ้วกลับมากล่าวว่ามันตายแล้วหงสาดำรีบถามว่าตายอย่างไรต้องเกาทันคดลวดที่อาบยาพิษคาดว่าเป็นตระกูลลกติดตั้งอยู่ที่หลังเขาป้องกันคนภายนอกบุกรุกเออนี่เป็นกรรมสนองนับว่าฟ้ามีทิพยเนตรไม่ได้ปล่อยให้คนชั่วร้ายลอยนวลไปหลีเล่งหวงกวาดมองสตรีสาวถามว่าตัวซ้อมีที่ไปหรือไม่ข้าพเจ้าจะส่งท่านระยะหนึ่ง สตรีสาวช้อนตามองหงสาดำกล่าวว่าโกนี้ช่วยโอบอุ้มทารกให้กับเรา หงสาดำรีบเดินเข้าไปรับทารกมาอุ้มไว้สตรีสาวยิ้มอย่างหดหู่กล่าวว่าทารกผู้นี้มอบแก่สองท่านเรานับว่าวางใจแล้วขอสองท่านชุบเลี้ยงทารกจนเติบใหญ่หลีเล่งหวงหงสาดำฟังออกว่าไม่ถูกต้องหงสาดำรีบกล่าวว่าตัวซอสตรีสาวยิ้มอย่างเศร้าสร้อยกล่าวว่า โกเนียเรายังมีหน้าอยู่สืบไปหรือเอ่ยถึงตอนนี้สองข้างแก้มพลันสั่นกระตุกคราหนึ่งหลีเล่งหวงชูคิดว่าเป็นเรื่องราวอะไรถึงกับใจสั่นสะท้านประกบนิ้วจี้ปราดออกมาคุ้มครองตำแหน่งหัวใจของนางแต่ทว่าสายเกินการแล้วสตรีสาวฟุบลงมุมปากปรากฏโลหิตไหลซึมออกมานางกลับกัดลิ้นตนเองคิดฆ่าตัวตายหงสาดำรีบส่งทารกแก่ลีเล่งห่วงเสือกายไปประคองสตรีสาวขึ้นสตรีสาวร่างสลริกเบิ่งตามองทารกในอ้อมอกลีเล่งห่วง หงสาดำบังเกิดความหดหู่จับใจกล่าวว่าตัวซอวางใจข้าพเจ้าจะเลี้ยงดูทารกของท่านจนเติบใหญ่สตรีสาวพลิ้มตาลงแน่นิ่งไม่ไหวติงอีก หงสาดำก้มศีรษะลงพลอยหลั่งน้ำตาด้วยความเศร้าเสียใจหลีเล่งหวงกล่าวอย่างสะทกสะท้อนนี่เป็นสตรีอันองอาจนางไม่ได้รับความอัปยศแต่ไม่ได้สูญเสียศักดิ์ศรีกุลสตรีเป็นที่น่าเคารพน่าเลื่อมใสนักหงสาดำเงยหน้าขึ้นใบหน้านางเนืองนองด้วยน้ำตาประกายตากลับกราดเกรี้ยวอำมหิตถามว่าเดียรจานเท่าลกเทียนหงีเล่าลีเลี่ยงห่วงกล่าวว่าซากศพมันยังอยู่ที่ตึกหลังของตระกูลลง ข้าพเจ้าจะไปสับมันสักหลายดาบ จากนั้นควักหัวใจมันมาเซ่นสังเวยตัวซ้อผู้นี้สตรีสาว นางวางสตรีสาวลงพุดลุกขึ้น ลีเล่งห่วงยื่นมือขวางกันนางไว้กล่าวว่าโกเนียคนตายเป็นอันเลิกรา มันจ่ายค่าตอบแทนของการประกอบกรรมชั่วแล้วหากแม้นนรกมีจริงมันยังต้องชดใช้กรรมอีกหงสาดำกล่าวด้วยความคับแค้นเพียงแต่ตัวซ้อผู้นี้น่าเวทนาไปแล้ว นางยกมือปิดหน้าอดร่ำไห้ออกมามิได้ลีเลี่ยงห่วงส่งทารกให้อย่างเงียบงันจากนั้นชักดาบออกขุดดินเป็นหลุมฝังสตรีสาวไว้ในที่สุดหลุมฝังศพก่อเสร็จสิ้นแล้วหงสาดำโอบอุ้มทารกยืนเคียงคู่กับลีเลี่ยงห่วงไว้อาลัยที่หน้าหลุมหงสาดำอธิษฐานว่าตัวซ้อท่านนอนตาหลับเถอะข้าพเจ้าจะยึดถือทารกท่าน เป็นเช่นทารกข้าพเจ้ารอจนมันเติบใหญ่ข้าพเจ้าจะบอกชะตากรรมของท่านแก่มันจากนั้นนำมันมาเซ่นไหว้ท่านกล่าวไปกล่าวมาต้องหลั่งน้ำตาอีกครา จบบทที่เจ็ดสิบสี่